สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นการดูดวงชาวราศีมังกร หรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีมังกรนะคะ ในช่วงเดือนมีนาคม 2565 ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีมังกรก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาคมค่ะถึง 21 มกราคมค่ะสำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางนะคะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัว และสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ Line Official Account Line @tarotbyluktan เลยค่ะ ยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ เดือนมีนาคมนี้ชาวราศีมังกรจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันเลยดีกว่าค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Justice นะคะ Six of Wands Ten of Pentacles ค่ะ The Fool นะคะ Nine of Swords Three of Pentacles ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Justice ค่ะ Six of Wands Ten of Pentacles The Fool Nine of Swords Three of Cups Seven of Swords Eight of Swords Six of Swords และใบสรุปสุดท้ายของคุณคือ The Empress ค่ะลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณได้รับความยุติธรรม เอาชนะปัญหาคลี่คลายปัญหาไปได้ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีโอกาสได้เงินก้อน มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้นะคะ เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ แล้วก็โอกาสในการท่องเที่ยวได้ด้วยค่ะ ด้านการงานแล้วก็การเงินนะคะ ตัวของ Seven of Swords Eight of Swords แล้วก็ Six of Swords ขึ้นมาค่ะลูกตาลมองว่าก่อนหน้านี้นะคะ มีโอกาสที่จะมีปัญหาเรื่องของการงานการเงินอยู่บ้างเนาะ ตัวของ Seven of Swords เนี่ยบ่งบอกว่าอาจจะมีคนขโมยผลงาน เอกสารหายนะคะ หรือว่าในส่วนของ มีเรื่องของการที่เราอะค่ะ เหมือนกับมีโอกาสที่จะโดนติฉินนินทาต่างๆเนาะ แต่ Six of Swords ขึ้นมาบ่งบอกว่าทุกอย่างอุปสรรคปัญหามันยังมีอยู่ แต่ทุกอย่างจะคลี่คลายไปได้ด้วยกาลเวลาค่ะ Eight of Swords ขึ้นมานะคะ บ่งบอกถึงการประสบความสำเร็จ ความสำเร็จของคุณในวันนี้ค่ะ มันบ่งบอกว่ามันมาจากการฝ่าฟันพยายามนะคะ Seven of Swords ที่เบาที่สุดเนาะ อาจจะเป็นลักษณะของการซื้อของแล้วมันได้ของไม่ตรงปกนะคะ ฉะนั้นก็เช็คร้านค้าดีๆเนาะ ถ้าซื้อของออนไลน์กันนะคะ Nine of Swords ขึ้นมาค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจพยายามนะคะ บางครั้งอาจจะใจร้อนมากเกินไปนิดนึงนะคะ พยายามอยู่ใน step ที่ดีนะคะ Justice ขึ้นมาค่ะ เดือนนี้มีโอกาสได้รับความยุติธรรมค่ะ สิ่งที่คุณทำมาก่อนหน้านี้จะส่งผลที่ดีให้กับคุณนะคะ ตัวของ Three of Cups นะคะ Six of Wands แล้วก็ตัวของ Ten of Pentacles ขึ้นมาบ่งบอกถึงการเฉลิมฉลองนะคะ มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ มีโอกาสประสบความสำเร็จ มีเงินก้อนเข้ามานะคะ ธุรกิจด้านเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ ใครรอขายบ้านหรือว่าซื้อบ้านนะคะ มีโอกาสที่จะได้รับโอกาสที่ดีนะคะ มีโอกาสจดทะเบียนนะคะอาจจะเป็นจดทะเบียนบริษัทนะคะ หรือว่าจะเป็นการที่ เซ็นสัญญาต่างๆ ถ้ารอคอยการหางานเนี่ย มีโอกาสเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็เป็นโปรเจกต์ที่ดีนะคะ The Fool ขึ้นมามีโอกาสไปท่องเที่ยวนะคะ หรือว่ามีโอกาสในการเริ่มต้นโปรเจกต์อะไรใหม่ๆนะคะ ถึงจะมีความเสี่ยงอยู่บ้าง แต่เราเชื่อว่ามันจะนำพาคุณไปในทิศทางที่ดีนะคะ The Empress เป็นใบสรุปเนี่ย ถือว่า การเงินเนี่ยเดือนนี้จะมีโอกาสมงลงนะคะ มีโอกาสที่จะได้เงินเข้ามาเป็นเงินก้อน มีชีวิตที่ค่อนข้างสุขสบาย เรื่องงานเนี่ยถือว่าอยู่ใน control ของคุณนะคะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่ามันยังมี Seven of Swords ขึ้นมาด้วยเนี่ยต้องระวังเรื่องเอกสารสัญญาเป็นพิเศษนะคะ แต่คิดว่าเคลียร์ได้นะคะ ถ้าเอาให้ดีก็พยายามตรวจสอบไว้เรื่อยๆเนาะหรือว่ามีการ audit กันบ้างเนี่ยค่ะ มันก็จะทำให้ดีนะคะ แต่โดยรวม Energy เดือนนี้ถือว่า สามารถแก้ไขสถานการณ์ไปได้ แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะสำหรับชาวราศีมังกรค่ะ ในมุมของการเรียนนะคะ Seven of Swords Eight of Swords แล้วก็ตัวของ Six of Swords ขึ้นมาค่ะพี่ลูกตาลมองว่าช่วงที่ผ่านมาเนาะอาจจะต้องระวังในเรื่องของเอกสารหาย เวลาถ้าเราส่งไฟล์ให้อาจารย์ต่างๆเนี่ยหรือว่ารายงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะเช็คดีๆ double check นิดนึงนะคะ หรือในอีกมุมนึงค่ะ อุปสรรคปัญหาในเรื่องของการเรียนของเราค่ะ มันอาจจะมีเกิดขึ้นได้นะคะ แต่ว่าสิ่งสำคัญค่ะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายไปได้ด้วยกาลเวลานะคะ พยายาม save ไฟล์สำรองไว้เนาะสำหรับคนที่ทำเรื่องของเอกสารต่างๆเนาะทำ report ส่งอาจารย์อะไรเงี้ยค่ะ หรือว่า CC อะไรไว้ให้มันมีหลักฐานเผื่อแบบคะแนนหายไปหรือเอกสารหายไปจะได้มี copy ตรงนั้นส่งอาจารย์ได้นะคะ ในส่วนของ Seven of Swords เนี่ยถ้ามองในแง่ดีมันเหมือนกับให้เราอะค่ะ ใช้ความฉลาดแกมโกงนิดนึงนะคะ นั่นหมายความว่าเราอาจจะเอาข้อสอบเก่า หรือว่าดูผลงานเก่าๆของคนอื่นแล้วมา adapt เพื่อให้ได้คะแนนดีขึ้นนะคะ Justice ขึ้นมาค่ะพี่ตามมาว่าคะแนนของเราได้ตามความยุติธรรมค่ะ เราอะสามารถที่จะได้คะแนนสมน้ำสมเนื้อได้เนาะ Nine of Swords ขึ้นมาแล้วก็ Three of Cups ขึ้นมาค่ะ พี่ตามมองว่าเพื่อนช่วยเหลือสนับสนุนดีการเรียนในช่วงของเดือนนี้ค่ะ จะมีโอกาสที่ประสบความสำเร็จนะคะ Six of Wands Ten of Pentacles นะคะ แล้วก็ The Empress เป็นใบสรุป พี่ตามมองว่าคะแนนออกมาค่อนข้างดีค่ะแต่สิ่งสำคัญมันมาจากความตั้งใจความพยายามนะคะ สิ่งที่เราทำมาก่อนหน้านี้ค่ะ ความพยายามความอดทนของเรา มันส่งผลให้คะแนนออกมาดี มันไม่ได้มาจากการที่อยู่ดีๆคะแนนลอยมาเนาะ ตัวของ The Fool ขึ้นมาค่ะ อาจจะมีเวลาในการแบบ relax ผ่อนคลายหรือว่ามีไปเที่ยวกับเพื่อนฉลองหลังจากที่ทำงานสำเร็จกันก็ได้เนาะ แต่ว่า Nine of Swords ก็ต้องระวังนิดนึงนะคะ บางทีเราอาจจะเหนื่อยในเรื่องของการเรียนก็ได้ คือการเรียนมันอาจจะต้อง fight มันอาจจะต้องแบบพยายามมากขึ้น แต่ว่าทำไปเถอะเพราะว่าคะแนนออกมาดี แล้วก็ผลลัพธ์ออกมาดีมากๆ ฉะนั้นแบบมันลง ฉะนั้นนะคะมันคุ้มค่าสำหรับการที่เราตั้งใจอดทนพยายามฟันฝ่ามานะคะ คะแนนมาเนี่ยคุ้มค่ามากๆเลยค่ะ ด้านความรักค่ะคนโสดเดือนนี้อาจจะมีคนแอบชอบอยู่นะ อาจจะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมค่ะ หรือจะเป็นคนธาตุดินนะคะพฤษภกันย์มังกรก็มีโอกาสมากนะคะ แต่อยากให้ลองเช็คดีๆค่ะ Seven of Swords ขึ้นมาด้วยเนี่ย ระวังพวกสแกมเมอร์หรือว่าในการที่ คนที่มีเจ้าของอยู่แล้วเข้ามาพยายามแบบว่าเตาะเราเนาะก็มีโอกาสลักษณะนั้นด้วย ฉะนั้นนะคะคนเข้ามานะคะพี่ตาบอกว่าจะที่ขึ้นมาเนี่ยคือเราสามารถดูตามเนื้อผ้าได้อยู่แล้ว แต่ว่าต้องระวังคนที่เข้ามาหาเราด้วยนะคะ คนคนนั้นเนี่ยอาจจะมาจากออนไลน์เนาะหรือว่าจะเป็นมาจากเพื่อนหรือว่ากลุ่มคนวงสังคม คนในครอบครัวรู้จักอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะมาเริ่มต้นความสัมพันธ์จากการเป็นเพื่อนและพัฒนาได้ในที่สุดนะ ในส่วนของคนมีคู่นะคะ เดือนนี้เนี่ยต้องระวังการทำอะไรลับหลังกันเนาะถ้าใครทำอะไรลับหลังไว้เนี่ยเดือนนี้จะมีโอกาสที่ จะได้รับข่าวสารความเป็นจริงนะคะSeven of Swords ถ้ามองบอกตรงๆเนี่ยก็คือการมีชู้มีกิ๊กนะคะ หลอกลวงหรือว่าทำอะไรที่ลับหลังกันแต่ในมุมที่ดีเนี่ยไพ่ใบอื่นมันดีหมดเลยอะค่ะ ก็ไม่อยากจะตีว่าแบบทุกอย่างมันเป็นแบบเป็นเรื่องร้ายเนาะ Seven of Swords ในอีกมุมนึงอาจจะเป็นเรื่องเซอร์ไพรส์เตรียมของเซอร์ไพรส์ให้เราก็ได้นะคะ ตัวของ Justice ขึ้นมาค่ะ มีโอกาส จดทะเบียนเนาะมันเป็นโอกาสในการเฉลิมฉลองในการมั่นหมายแต่งงานก็ได้นะคะ บางคนอาจจะคิดถึงการแต่งงานนะคะ มีโอกาสที่จะเริ่มต้นอะไรกันใหม่ๆ ถ้าก่อนหน้านี้มีเรื่องที่แบบ ปิดบังกันหรือว่าเป็นเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะคะ เดือนนี้จะมีโอกาสที่จะเคลียร์ปัญหาทุกอย่างนะคะ แล้วก็แก้ไขสถานการณ์ได้ค่ะ ตัวของ Ten of Pentacles แล้วก็ The Empress ขึ้นมามันมีความเป็นครอบครัวเนาะ Ten of Pentacles แล้วก็ The Empress ขึ้นมาค่ะ มันมีความเป็นครอบครัวอยู่นะคะ บางคนอาจจะมีโอกาสที่ขยายครอบครัว ในการที่คนแต่งงานแล้วก็อาจจะมีลูกมีบุตรได้นะคะ ถือว่าการความรักเนี่ยยังไปในทิศทางที่ดีนะคะ Seven of Swords เนี่ยในที่นี้อาจจะเป็นการเซอร์ไพรส์เตรียมของขวัญให้กับเราก็ได้ค่ะสำหรับเดือนนี้นะคะ ในด้านของสุขภาพนะคะ เดือนนี้เนี่ยดูไม่มีอะไรหนักหนานะ ตัวนี้อาจจะเป็นโอกาสที่มีโอกาสที่จะแบบชนตู้ชนเตียงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นลักษณะการแบบซุ่มซ่ามอะไรเล็กๆน้อยๆเนาะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีลูกมีบุตรได้นะคะ หรือบางคนเนี่ย ระวังอ้วนก็ได้นะคะสำหรับเดือนนี้นะ ในส่วนของการทำบุญนะคะ เดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญเกี่ยวกับกระบวนการยุติธรรมต่างๆนะคะ จะเป็นทัณฑสถานสถานพินิจต่างๆ หรือว่าอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของความยุติธรรมต่างๆเนี่ยสามารถทำได้เนาะแล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องของการทำบุญเกี่ยวกับแม่และเด็กนะคะ ก็อาจจะเป็นมูลนิธิที่ดูแลเรื่องพวกนั้นนะคะ หรือว่าบริจาคของเกี่ยวกับผู้หญิงนะคะ เรื่องของครอบครัวต่างๆ ก็ถือว่าจะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณค่ะ แต่อย่างที่บอกมาตลอดนะคะ ว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรเนี่ยมันได้หมดเลยค่ะ ขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลย แล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะ ขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ สุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดี ขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ครั้งหน้าสินเสมอแล้วเจอกัน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ